สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสายคล้องแมสอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบที่มีลายดอกไม้ด้านบน วิธีการทำเนี่ยเราจะทำดอกไม้ก่อนนะคะ ติดเข้ากับห่วงสองข้าง ทำสองดอกก่อน แล้วจึงค่อยมาทำหูต่อเข้ากับดอกไม้อีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูวิธีทำเลยนะคะ เริ่มถักดอกไม้จากเกสรก่อนนะคะ ก็จะคล้องด้ายเป็นวงกลม แบบนี้ แล้วก็ คล้องผ่านห่วง ทำโซ่หนึ่ง ถัดจากนั้นเราจะถัก X ลงไปในช่องวงกลมนี้นะคะ โดยการคล้องด้ายขึ้นมา พันด้ายออก นี้หนึ่งครั้งแล้ว ถัก X ไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองครั้ง แล้วดึง ด้ายให้แน่นนะคะ ก็จะเป็นวงของเกสรดอกสีเหลือง แล้วก็ตัดไหม แล้วดึงลอดออกมาเลยนะคะ อันนี้เราจะทำให้วง ของงานนี้สวยนะคะ ก็จะลอด สอดไหมเข้ามาที่นี่ แล้วก็ ทำแบบนี้ลอดผ่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็จะลอดตรงนี้ มาก็จะเห็นว่าสวยงามนะคะ ริมตรงนี้ก็สวยงาม ก็จะดึงด้ายให้แน่นอีกนิดหนึ่งก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะซ่อน เอ่อ เย็บซ่อนไหม ที่เราตัดชายไว้อีกทีหนึ่ง ต่อด้วยกลีบดอกสีม่วง แทงลอดช่องนี้นะคะ แล้วก็คล้องไหมออกมา ถักโซ่ สามโซ่ค่ะ แล้วก็พันสองครั้งนะคะ ควักผ่านช่องถัดไป ดึงคล้องด้ายลอดครั้งละสองห่วง จนหมดเลยนะคะ อีกหลักหนึ่งนะคะทำช่องเดียวกันพันสองครั้ง ควักลงไป ช่องนี้นะคะก็จะเป็นกลีบตรงกลางของดอก ต่อด้วยโซ่สาม อันนี้ก็จะเลื่อนห่วงเข้ากับหลักถัดไปนะคะ เลื่อนห่วงออกมา ได้กลีบแรกแล้วนะคะ กลีบต่อไปก็ ถักเหมือนกันนะคะโซ่สาม พันสองครั้ง แทงลงไปในช่องถัดไปนะคะ ช่องนี้ ควักด้ายออกมา คล้องด้ายลอดครั้งละสองห่วงนะคะ ถักซ้ำในช่องเดิม อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้แล้วก็ถักโซ่สาม แทงลงไปในช่องถัดไปนะคะช่องนี้ ช่องถัดไป เลื่อนห่วงออกมา นี่ก็จะเป็นสองกลีบแหละนะคะเราจะถักจนรอบตรงนี้เลยนะคะ ได้ห้ากลีบแล้วนะคะกลีบสุดท้าย โซ่สาม พันสองครั้ง ควักลงไปในช่องหลักถัดไป หนึ่งหลัก หนึ่งหลักแล้วนะคะแล้วเราจะถักโซ่สิบโซ่สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบโซ่นะคะ แล้วเราก็เตรียม หูมาเลยนะคะ เราจะเหลือด้ายใช้ด้ายไว้สำหรับถักกลีบสักหนึ่งฟุต สอดเข้าไปกับ วงกลม แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ากับสองหลักนี้นะคะแทงเข้าไป นะคะเป็นห่วงโซ่แล้วก็พันสองครั้งควักลงไปในช่องเดิม แล้วตามด้วยโซ่สามหนึ่งสองสาม เลื่อนเข้าไปในช่องของโซ่นี้นะคะ เลื่อนเลื่อนห่วงออกมา ได้ของลอดออกมาเลยนะคะ นี่เราก็จะได้ ดอกไม้หนึ่งดอก ที่คล้องอยู่ในห่วงที่เราจะแขวนหน้ากากอนามัยนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ปลายด้ายนี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ใช้เข็มสอดเก็บสานให้เรียบร้อยนะคะ ดอกไม้สองดอกได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาทำสายคล้องต่อจากกลีบดอกฝั่งนี้ แล้วมาต่อกับฝั่งนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ สองดอกนี้ ค่ะ แล้วก็มาทำกันเลยนะคะ นี่มาดูวิธีการถักสายนะคะ นี่คือดอกไม้ของเรานะคะ นี่ด้านหน้า ฝั่งนี้คือด้านหลัง นี่ด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้ด้านหน้า ด้านที่ถูกต้อง เราจะถักสายตรงฝั่งนี้ออกมานะคะ แล้วก็เราก็หันด้านหน้าออกมาเลย แบบนี้ แล้วนำ ไหมสีม่วงมาต่อ ตรงช่องนี้ แทงไปช่องนี้นะคะ ลอด เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ สี่โซ่เป็นหลักแรกนะคะ พันหนึ่งครั้ง เราจะแทงลงไปในช่องโซ่แรกตรงนี้นะคะ ควักลงไปในช่องนี้ ของได้ลอดออกมา แค่สองห่วง แล้วค้างไหมไว้สองห่วงนะคะ หนึ่ง สอง พันอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไป คล้องได้ ลอดสองห่วง เราจะเหลือไหมทั้งหมดสามห่วง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็พันรอด อันนี้ก็คือการรวบห่วงนั่นเอง นี่ก็จะเป็น ลายอันแรกของสายคล้องนะคะ ต่อไปเราจะทำเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สาม โซ่สาม แทงลงไปช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ คล้องลอดสองห่วง พันหนึ่งครั้ง แทงลงไปช่องเดิม แล้วเลื่อนห่วงออกมา ได้สองอันแล้ว ต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง ลายนี้ตรงสายเนี่ยก็จะมีแค่นี้เองนะคะ นี่นะคะ นี่คือลักษณะของสายนะคะ แล้วก็จะคล้องทำยาวจน เท่าที่เราต้องการแล้วเราก็จะมาต่อเข้ากับดอกไม้ดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการต่อทำยังไงบ้าง ถักสายมาได้ความยาวเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ เรานำดอกไม้อีกดอกหนึ่งหันทางด้านหน้านะคะ หันด้านหน้า แล้วตรงนี้เราก็ หันด้านหน้าเหมือนกัน จับสายให้เรียบร้อยนะคะ คล้อง เป็นฝั่งด้านเดียวกันนะคะ คราวนี้เราก็จะมาต่อเข้ากับตรงนี้ จับด้านหน้านะคะ คล้องออกมาเลย และถักโซ่หนึ่งเลยนะคะ ก็ตัดด้ายออก เผื่อไว้ ดึงลอดออกมาเลยนะคะ แล้วก็จะใช้เข็มเย็บ ร้อยได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บซ่อน นี่ก็คือผลงานของเรานะคะ ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นสายคล้องแมสที่สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามชมนะคะ ยังมีสายคล้องแมสและการถักโครเชต์ลักษณะอื่นๆมาให้ได้รับชมกันอีกนะคะ ขอเชิญติดตามได้ที่ช่องมิกิเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ